โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ในตอนนี้นะครับผมผมก็จะมาอธิบายนะครับผมเกี่ยวกับชนิดข้อมูลที่เราเนี่ยอยากจะสอนกันมาตั้งหลายคลาสแล้วอยากจะสอนกันมาตั้งหลาย อี พี แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้สอนสักทีเนาะก็คือข้อมูลที่เป็นชนิด Table นะครับผมหรือว่าตัวที่เป็นตารางนั่นเองนะครับผมโอเคใน episode นี้นะครับเราก็จะมาคุยในเรื่องของตารางกันว่ามันคืออะไร เอ้ยมันสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ยังไง มันเอาไปใช้ยังไงประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำการสร้างไฟล์กันเลยดีกว่านะครับ สร้างเป็น อี พี หก เนาะ อ่า มาแล้วนะครับ อี พี หก โอเค เราต้องมาอธิบายกันก่อนนะครับผม ตารางเนี่ยมันคือชนิดข้อมูลชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เก็บข้อมูลหลายๆชนิดได้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะดึงข้อมูลออกมาแสดง เอ่อ เอาข้อมูลออกมาแก้ไขนะครับผม สามารถที่จะทำได้นะครับผม โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลที่เป็นชนิดเดียวกันเอาไว้ในที่ที่เดียวนะครับผม เหมือนกับพวกภาษา C นะครับผม หรือว่าที่เป็นพวกภาษา C พัดๆอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่เคยเขียนมาน่าจะเข้าใจนะครับ ส่วนมือใหม่ไม่เป็นไร เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผม โอเค อย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องทำความรู้จักกับสิ่งที่ชื่อว่า Table Constructor นะครับผม Table Constructor เนี่ยก็คือการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวตารางนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนการการทำเดี๋ยวนี้แหละนะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อที่จะมาเก็บตารางก่อนนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรชื่อ t แล้วกันนะครับผม เป็น table เนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วผมก็ใส่เท่ากับเป็นการที่จะ assign หรือว่ากำหนดค่าเข้าไปนะครับผม ซึ่งเราจะกำหนดค่าเป็นตารางเนาะ เราก็ใส่ในส่วนของปีกาเปิดปิดไปแบบนี้นะครับผม แค่นี้นะครับผมเป็นการสร้างตารางขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้กำหนดค่าเริ่มต้นให้กับมันนั่นเองนะครับ เราก็ทำการปริ้นตารางออกมาก่อนนะครับ อ่า ตอนเราปริ้นตารางออกมานะครับ เราก็จะได้เป็น address หรือว่าตำแหน่งที่ตารางเนี่ยอยู่ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์เรานะครับผม ทีนี้เราสามารถที่จะใช้ เอ่อ ในส่วนของฟังก์ชัน type ในการแสดงชนิดข้อมูลของมันออกมาดูได้นะครับ นี่เห็นไหมว่าเป็นชนิดข้อมูลที่เป็น table นะครับผม หรือก็คือเป็นตารางนั่นเองนะครับ ทีนี้เราทำการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวตารางตัวนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าผมจะกำหนดค่าเริ่มต้นเป็นเลขหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ใส่ true ใส่ false แล้วก็ใส่ ในส่วนของที่เป็น string ข้อความนะครับผม เป็นอะไรดี hello แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเอาเป็น new แล้วกันนะครับผม อันนี้คือสังเกตเห็นว่าตารางเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลได้หลายค่าแล้วก็หลายชนิดแตกต่างกันไปมากๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ ทีนี้ เอ่อ ข้อมูลที่อยู่ภายในตารางนะครับผม เราสามารถที่จะเรียกใช้ออกมาได้ผ่านทางดัชนีนะครับผม ทุกคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนะครับว่า เออ มันหน้าตาเป็นยังไงประมาณไหนนั่นเองนะครับ อ่าอย่างตัวนี้เนี่ยตาราง t ใช่ไหมครับ มันก็จะมีมีค่าก็คือมีอะไรครับ หนึ่งร้อย มี true มี false มี hello แล้วก็มี new มีประมาณนี้นะครับ ผมเอามาคั่นไว้นะครับ ผมจะได้แยกออกเนาะ ชึบ นี่ครับผม นี่คือตารางของตัวตัว t ตัวนี้นะครับ ตัวแปร t ตัวนี้นะ ก็เวลาเราอยากจะเรียกใช้ตัวเลขหนึ่งร้อยหรือว่าตัวคำว่า hello เนี่ย เราก็ต้องเรียกผ่านสิ่งที่เรียกว่าดัชนีนะครับผม โอเคไหมดัชนีเนาะ ก็เริ่มต้นเนี่ยของภาษา Lua นะครับ เขาจะกำหนดให้เนี่ยไอตัวดัชนีตัวแรกเนี่ยเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็เรียงไปเนาะสอง สาม สี่ ห้า เพราะงั้นเวลาเราจะเรียกใช้ สมมติผมอยากเรียกใช้เลขหนึ่งร้อยเนี่ย ผมก็ต้องเขียนว่า t ดัชนีที่หนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดผมอยากได้คำว่า hello เนี่ย ผมก็ใช้คำว่า t ดัชนีที่สี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่านะ โอเค เรากลับมาที่นี่นะครับ แล้วก็ t ดัชนีที่หนึ่งนะครับ รันเลย ปึ้ง ก็คือได้หนึ่งร้อยออกมาตามที่เราคาดกันไว้นะครับ ซึ่งหนึ่งร้อยตัวนี้เนี่ยชนิดข้อมูลของมันเนี่ยนะครับผม ชนิดข้อมูลของมันเนี่ย มันก็จะเป็นชนิดข้อมูลแบบ number นะครับผม โอเคไหม เหมือนเราเจาะลึกเข้าไปแบบซ้ำซ้อนนะครับ ตอนแรกเป็นตารางใช่ไหม ทีนี้พอเราเจาะลึกลงไปในตารางอีกปุ๊บ เราก็ได้ดูข้อมูลแต่ละค่าว่ามีชนิดข้อมูลเป็นอะไรบ้าง เพราะงั้นการที่เราใช้ฟังก์ชัน type เนี่ย มันก็เลยไม่ได้แสดงออกมาเป็น table นะครับ แสดงออกมาเป็น number นั่นเองนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นเลขสี่บ้าง เลขสี่ของเราเป็นชนิดข้อมูลแบบไหน เป็นแบบ string ใช่ไหมครับ เพราะงั้นเราก็สามารถที่จะเอามาแสดงแบบนี้ได้เช่นกันนะครับผม สมมุติผมจะเอา world มาต่อนะครับผม ผมก็สามารถจะ concat คำว่า world เข้าไปต่ออย่างนี้ได้เลยนะครับผมก็จะได้คำว่า hello world กลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือการใช้ตารางเบื้องต้นนะครับผมสำหรับการเอ่อเข้าถึงตัวของข้อมูลนะครับผม แล้วก็ทำการเอ่อ table constructor ก็คือการกำหนดค่าตั้งต้นให้กับตารางนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงตัวข้อมูลในตารางนะครับ สมมติผมบอกว่า เออ ตอนแรก t เป็นหนึ่ง t หนึ่งเนี่ยมันเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหม ผมอยากให้ t หนึ่งเนี่ยเป็นห้าสิบ ผมก็ใส่ห้าสิบลงไปนะครับ ทีนี้ผมก็สามารถที่จะพิมพ์ตัวของ t หนึ่งนะครับออกมาได้เป็นห้าสิบนะครับผม หรือผมจะสามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ t หนึ่งบวกห้าสิบ นี่แบบนี้นะครับ พอทำแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ก็คือมันทำการเปลี่ยนแปลงค่าที่อยู่ในตารางได้นะครับผม ตราบใดที่เรารู้ว่าดัชนีที่เราต้องอ้างอิงตัวข้อมูลเนี่ย มันคือตัวอะไรนะครับ โอเคไหม ทีนี้ความพิเศษนะครับผมของตารางของภาษา Lua นะครับผม มันมีความพิเศษที่เยอะมาก มันมีอำนาจมากมายนะครับ สมมุติผมบอกว่า เออ ผมอยากให้ตาราง เอ่อ ดัชนีที่ หนึ่งพัน เนี่ย เป็นเลข ยี่สิบ นะครับผม ผมก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ขึ้นมาเฉยๆได้เลยนะครับผม จะสังเกตเห็นว่า ตัว ตำแหน่งที่ หนึ่งพัน นะครับผม มันก็จะมีค่าเป็น integer ยี่สิบ นะครับผม ตรงนี้เนาะ ดูจากตรงนี้นะครับ ทีนี้พอผมสมมุติผมเอ่อแสดงเอ่อ t ตำแหน่งที่ หนึ่งพัน ออกมานะครับ ผมก็จะได้เลขออกมาเป็น ยี่สิบ อ่ะ ทีนี้ลองเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันหนึ่ง ดูนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็น nil ก็คือไม่มีค่าอะไรเลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับการที่แบบเอ่อสร้าง ในส่วนของคีย์ตัวเองขึ้นมานะครับ ทีนี้ ความพิเศษมันไม่ได้อยู่แค่ว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวดัชนีพวกนี้นะครับ ผมเป็นตัวเลขนะครับ เราสามารถที่จะใช้เป็นตัวอักษรไอ้ที่เป็นพวกแบบสตริงข้อความนะครับผมหรือจะเป็นชนิดบูลีนก็ได้นะครับผมสามารถที่จะใช้ได้หมดเลยยกเว้นตัวที่เป็น nil นะครับผมก็คือตัวที่มันเนี่ยนะครับไม่มีค่าอะไรเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้มาเป็นในส่วนของดัชนีได้นั่นเองนะครับผมโอเค ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูแบบลองเล่นแปลกๆดูนะครับ อ่ะสมมติผมบอกว่า t ทู <laughs> เท่ากับ สามร้อย นะครับผม t false เท่ากับ สี่ร้อย นะครับผม ผมก็สามารถที่จะเรียกใช้งาน ที ทู ออกมาได้ นะครับ อ่า ที ทู ก็เป็น สามร้อย แล้ว t false ล่ะ t false ก็เป็น สี่ร้อย นะครับ ซึ่ง ที ทู บวก t false ก็ทำได้นะครับ อ่า ผมสามารถบวกกันได้ด้วยนะครับ ก็เป็น เจ็ดร้อย นะ สามร้อย บวก สี่ร้อย ก็เป็น เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ อันนี้คือความพิเศษของภาษา Lua นะครับ ทีนี้ เอ่อ ต่อไปนะครับผม เราจะลองใช้ที่เป็นแบบสตริงดูบ้างนะครับ สมมติผมบอกว่า t เอ่อ คำว่าอะไรดี a แล้วกัน ta เท่ากับ ยี่สิบ t เอ๊ะ เอาเป็น เอา ta เท่ากับ ant แล้วกัน เป็น ant มด อย่างเงี้ยนะครับผม ผมเก็บไว้อย่างนี้เนาะ ทีนี้ผมก็ใช้ a แบบนี้นะครับผม ผมก็สามารถที่จะแสดงข้อมูลที่เป็นคำว่า ant ออกมาให้ดูได้แล้วนะครับผม แต่ว่า สำหรับการใช้ในส่วนของ string นะครับผมที่เอามาเป็น key หรือว่าเอามาเป็นในส่วนของ index ดัชนีนะครับผม ผมสามารถที่จะ ย่อตัวโค้ดนะครับผมให้มันสะอาดขึ้นให้กลายเป็น t dot a ธรรมดาได้นะครับ นี่นะครับผมมันก็จะได้ค่าออกมาเหมือนกัน จะเขียนแบบไหนก็ได้นะ ไม่มีใครว่านะครับ แต่ว่าแบบนี้เนี่ยมันสวยกว่าแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ ต่อไปนะครับผมความพิเศษของการใช้ตารางนะครับผมคือตารางมันสามารถที่จะเก็บตารางได้เนาะ สมมุติว่าผมมีตาราง อีกอันนึงเป็นตาราง ตาราง y แล้วกัน ตาราง y เนี่ยมีค่าเป็น เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมเอาตาราง y เนี่ยไปเก็บใน ในตาราง t นะผมเอาตาราง y ไปเก็บในตาราง t นะครับผม ทีนี้ผมก็จะได้ตาราง y ไปอยู่ในตาราง t ละ โอเค เวลาผมจะเรียกใช้งานตาราง y นะครับผมผมก็นับเลย อยู่ช่องไหนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องหก อ่ะ ผมขอลองปริ้นออกมาดูก่อนเนาะ ฟึบ อ่ะ เป็น table จริงด้วยนะครับผม แสดงเป็นตาราง y แล้ว ทีนี้ในตาราง y นะครับผม ผมก็มีข้อมูลอีกนะ ก็มีแบบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ นะครับผม สมมุติผมอยากได้เลข เลขเจ็ดออกมาแสดงนะครับผม ผมก็แสดงที่ index ที่สามนั่นเองนะครับ ชึบ อ่า เห็นไหมผมก็จะได้เลขเจ็ดออกมาแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตามนี้นะครับ หรือผมจะทำตารางไว้แบบนี้ก็ได้แบบ จู่ๆผมอยากกำหนดขึ้นมา ผมก็สร้างขึ้นมาเลย t เอ่อ ที่เป็น ที่เป็นตาราง y อ่ะ เท่ากับตาราง y นะ ประมาณนี้นะครับ เวลาผมกำหนดผมก็อาจจะเป็น t y ตำแหน่งที่เจ็ด เอ้ย ตำแหน่งที่สาม นะครับผม นี่ไง ผมก็จะได้ในส่วนของเลขเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะได้ในส่วนของเลขเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสามารถเอาเลขเจ็ดตัวนี้เนี่ย เอาไปบวกกับเลขอื่นๆได้เนาะ เอาไปบวกเลขสามเนาะ ก็กลายเป็นสิบประมาณนี้นะครับ อันนี้คือความสามารถที่แท้จริงนะครับผมของในส่วนของตารางนะครับ ทีนี้ตารางเนี่ยมันสามารถที่จะสืบทอดหรือว่าก๊อปข้อมูลให้กันได้ด้วยนะครับผม สมมติผมบอกว่า b เนี่ยเท่ากับ t แบบนี้นะครับผม ตัว b เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกันกับ t เลยนะครับผม b ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับผม ประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้ว b ตำแหน่งที่ b ตำแหน่งที่เอ่อ y แล้วก็สาม ก็จะได้ออกมาเป็นเลขเจ็ดเหมือนกันนะครับผม ตัว b เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนตัว t เลย ทีนี้เราสามารถที่จะลบตารางได้นะครับ วิธีการลบตารางนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับผม เราจะใช้ t เท่ากับ new แบบนี้นะครับผม เป็นการลบตารางทิ้งนะครับผม ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะยังทำงานได้อยู่นะ เพราะอะไร เพราะว่าในส่วนของตัว b กับตัว t เนี่ย มันคือคนละตารางกันนะ มันแยกกันนะครับผม เราแค่ก๊อปข้อมูลจากตาราง t ไปไว้ใน b เท่านั้นเอง อ่ะ ทีนี้เอาไว้ข้างบนบ้าง ปุ๊บ เห็นไหม ว่าตอนนี้มัน error แล้วนะครับผม เพราะว่าตัว b เนี่ยก๊อปตารางที่โดนลบไปเรียบร้อยแล้วของ t นะครับผม มันก็เลย error นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นเรื่องสั้นๆสำหรับเรื่องของตารางนะครับผม ที่เราเอามาอธิบายกันในคลิปนี้ใน episode นี้นะครับผม ก็มันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อที่จะใช้ให้คล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ